ไก่จะไปไหนไก่ต้องเข้านี่
นี่ขอดูนัดเดียว
โดนยิงหัวแบะไปเลย ดูดิ ดูมันเล่นดิ
ผมเวลสิบสามแปลกๆละ
มีปิดเวลกันอีกสามคนด้วย ควงโชว์ไปหนึ่งทีว่ะ
เฮ้ยมันสโมกกลาง
เฮ้ย เอก็มีว่ะ
ไอเบียร์ระวังข้างบนไหลไปนะ มัน
ไปแล้ว
สโมกอะ
ข้างบนแล้วหมู
เออ
เฮ้ยคิวจอยแปดสี่จอยโลอย่างมาก
Spike planted.
Get out of here. Grenade!
ยิงหน่อย
หลังไอ้เนี่ย เรียกอะไรไม่รู้
สวย โหอยู่นู่นละ สี่ตัว กระปอ โจะเจะจะโจะ
หนีละ ยิงทะลุยิงทะลุมันยิงทะลุ
ที่เป็นตัวติดใกล้
Spike down B.
เฮ้ยเกม
ใครก็ได้ยิงปืนให้หน่อย
เดี๋ยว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 
One enemy remaining.
อยู่หลังนะ
ตูม
มัน
ตูม
Okay, take a break, guys.
ว้า
ไม่มาอาจจะขึ้นบน
โอ้ย
ไปหา
เฮ้ย
แม่นมากเลยวันนี้
กี้ผมว่า
เรา
แอบดีกว่า
Thanks.
หัวเริ่มระบมละ สามตาแล้วเนี่ย
แล้วแอบก็ยากแม่งมีสองสแกน
ดันเดไป
โอ้ โอ้ย จะสะดุ้งเลย หัวใจจะวาย
มีนะ
Spike drop spike drop spike drop พี่หมู มันมันไม่ได้เอา spike ไป
Oh.
พี่ไป เร็ว
ไป
ไปเร็ว
ดูปืนกูด้วย
อย่างงอแงได้ปะ
Satchel out.
ไม่มีว่ะ
มันเริ่มสโมกแล้วอ่ะ
มันรู้ได้ไงอ่ะเฮ้ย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 
ไอ้กด
อะไร หรือพิกกี้ หนึ่งห้าพิกกี้แน่เลย
ไม่รู้นะ
โอ้นัดเดียวเข้าหัว
เข้าแล้วเหรอวะ
กระเป๋า กระเป๋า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 
แต่ยังไม่ได้เข้าไวนะ
โอ้ยอยู่ตรงนี้ก็มี
โอ้ทะลุทะลุสโมกเข้าหัว เข้าไปแล้ว
วิ่งเข้าไปแล้วเนาะ
มันจะใช้มุกเดิมไม่ได้หรอกนะ
กูเห็นแล้วมันมันเอาโดรนมามันเอาโดรนมา
ไอ้ซ้ายใกล้คนหนึ่งดิ
เก็บวันติบี
Grenade! Enemy spotted.
โอ้
โอ้โห
ข้างล่างมีปืนใหญ่นะพี่หมูตรงผมเลย
มาไม่ทันวะ
มองไม่เห็นนะ อันติเขาว่า
ลงมาเอาได้
โอ้ย
ตายแล้ว
กลางมา
กูจะมีไปเก็บปืนก่อน
แต่เมื่อกี้ก็เห็นเฟสตัวดำๆเหมือนกันนะมองไม่เห็นหรอก
แปลงร่างวะ
โอ้โหวิ่งยิงหัวกู สองตัวเลยมีออฟด้วย
อืม
บายสู้เด้
ไก่จะไปไหนไก่ต้องเข้านี่
นี่ขอดูนัดเดียว
อี โดนยิงหัวแบะไปเลย ดูดิ ดูมันเล่นดิ โดนนัดเดียวตายเลย
เอาว่าแฟดแฟด
แฟดแฟดแฟดนะกูจะไปเก็บปืน
โอ้สองตัว
นะ
โอ้โห
Last player standing.
โอ้โหลูกสอง
ร้อยสี่ห้าไง
ยิงทิ้งเลยว่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้
ผมเอง วู้ฮู้เฮ้ยขบวน ร้อยสิบหก
รอดูหลังไม่มาเลยเว้ย
ร้อยสิบหกเอ้
ไปไหนแล้วอ่ะ
ย ไหนดูซิปืนใครลูกซอง เฮ้ยเออมาดิโดดเข้าไปเด้อมา
เก็บมาเชลมาซะอย่างดีกว่า
ไถมาไงเมื่อกี้ลูกของใคร
อืมอืมเจอกูแน่เจอกูแน่กูบอกเลย
ไม่อยากเข้านี่แล้ว
บอกเลยมันต้องเจอ
นี่แกไม่เจอกูหรอกกูแอบอยู่
โอ้โหแฟดเต็มหน้ากูเลย โอ้เต็มหน้ากูเลย
โอ้สองลูกติดติด
ไหนซื้อใครเก็บไม่ช่วยวะ
โอ้โหลูกซองสองตัว เจอลูกซองกูไปว่ะหนึ่งคิวว่ะ
โดนเบี่ยง ลูกซองกลับเลย
My ult's not ready.
มีชุบ
ผมก็มี
แม่งสแกนมาตรงนี้
โคตรเท่
เฮ้ยมันมีนั่นน่ะ ยนต์ด้วย
กูยังกูยังไม่ โผล่นะ
One down. For you.
กูโดนสแกนอยู่
กูวาดลายมาร์กอยู่
เดี๋ยวรู้โทษเพื่อน เฮ้ยอยู่เกิด มาสองตัว
Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining.
เกิดมันพี่เก้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดนกูวางบอมอยู่
ยิงไปร้อยยี่สิบ
ดูดไปแล้ว
กูกูชักแม็กกูแป๊บนึง
ปิ้ว
โอ้อยู่นี่แล้ว
ไปละ
อ้าว
โล
อะไรอะ
หัวแตกเลย
แหวกแหวก
ยิงหัวแตกเลย มาแล้ว อยู่บน อยู่ล่าง
บนไหนวะ
เสียงข้างล่างชัด
แฟดแม่งยังแฟดตรงนี้อยู่เลย หรือ ของตัวล่างมันยิงนะ ตาย
Reloading.
ไก่ฆ่าอุ้ยไก่ฆ่าสิบสามอ่ะ ป้อมตกอะเราอ่ะ
ๆบัฟหมดละ <laughs>
Go, keep it up.
<laughs>
Satchel out.
โดนแฟดใคร
แปดโยรุ
แย่แล้วต้องถอยว่ะ
แฟดแม่ง
แล้วทำไมมึงไม่ออกมาแล้วไอเดียเดี๋ยวก็โดนตีลอย ก็
ลือ
เรียบร้อยสองตัว
อ๋ออยากโดนอ๋ออยากโดนโอเค
โคตรแม่น
อ่านคุณน้ำแข็งไว้ให้
กูโดนเอามาพาดอยู่เพื่อน
เอ้ย หลังด้านเหรอ
หลังดันโซว่า
ไฟมา
โอ้โหร้อยยี่สิบ
ลาชา
Play for picks. I'll find you.
โอ้ยกดผิดรีบกดหน่อย
Got one. Bring them down. Bring them down.
อะไรวะเนี่ยโดนอะไรบ้างเนี่ย
มาข้างบนหมู
โอ้
Here comes the
โอ้โหเข้าหัวกู
ผู้หญิงข้างล่าง
มันเข้าหัวกู
Grenade!
ใส่คิวมีนะเฮ้ย
เฟสร้อยยี่สิบ
Last player standing.
ในหน้าเจ็ดสิบ
One enemy remaining.
มันดูดไปเลย
แต่ดูดอยู่
<laughs>
ส
เอ
ว้ย
ย
I am not
ยิงไม่โดนนัดแรกแล้วต้องหยุดทันที
Match point.
จริงฉะนั้น ไป
Can I get a drop?
อ่ะ
Can I get a drop?
ปืนนี้ก็ได้
Reloading.
ปืน
กลับให้หน่อย
ตังค์ไม่มีอ่ะ
ไหนกัน
ตามฉันมาว่ะ
วินเดียว
Follow me
วินเดียวสู้ๆ
Satchel out. Satchel out.
เฮ้ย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 
โอ้โอ้อะไรวะน่ะมันได้กี่ตัวเนี่ย
Last player standing.
ร้อยยี่สิบ
โอ้ยกี้จะถึงอยู่แล้ว
นี่กบเอาดิพี่กี้ไป ร้อยยี่สิบแล้วพี่จอย
มันวิ่งไปแล้วเหรอ นี่เหมือนวิ่งไปปะ
เรายิงไม่ตายเองอะ
One enemy remaining.
Enemy down.
มากดคนทำไมวะ
แม่งเสือกเข้าหัวกู
ชุบได้ชุบได้นี่นี่นี่ตรงนี้คนนี้เลยเอ๊ะ
So what I miss?
มีคนอยากเล่น
ตายซะ
เจอกู
Go get it.
มาบก็อ่ะ
อ๋อ ไอเด็กมันไม่ได้เล่นนี่หว่าเลยลูก ซองมาเนี่ย
Attackers win.
Smells like victory.
เย้